โอ้ยมาทำงาน โอ้ย นี่สาขาที่3แล้วนะ รอบที่แล้วเป็นอันนี้เลยอ่ะ เป็นร้านอาหารแต่รอบนี้เป็นบ้านผีสิงนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวมีแผนซ่อมวงจรนี่เหรอว่าไงตื่น ไป6 โมงเช้ากันละ คืนที่2มีกันประมาณ 4-5 คืน 4-5 คืน โอ้มีแผนซ่อมวงจรด้วยเนี่ยคิดอะไรออกแล้ว ตื่น นายไปเช็คแผนซ่อมวงจรหน่อย โอเค เฮ้ย ตัวหาย เอาเนี่ยมาแล้ว ถ้าเกิด ฉันเจอเด็ก นายไปหาเด็กสิ โอเค ฉันจะไปหาเด็ก แล้วฉันก็มาฆ่านาย ไปตรงนั้นเลย โอเค เด็กอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เอ้ย ลูกเล่นแค่นี้เลยเหรอ ทำไมเชื่อง่ายจังจัง มันไม่เห็นเด็กอยู่ตรงนั้นเลย มันไม่เห็นมีเด็กอยู่ตรงนั้นเลยด้วยซ้ำ ไม่เชื่อไปเช็คอีกรอบสิ ฉันรู้นะว่านายพยายามแกล้งฉันอยู่อะ ไม่เชื่อก็ไปดูอีกรอบสิ ฉันไม่รู้ เดี๋ยว อะไรอะ สวัสดี มันคือตัวอะไรอะ เฮ้ย บอย เตะเลยเฮ้ย เสีย ของเสียเร็วๆ กำลังซ่อมอยู่ โอเค เสร็จแล้ว6 โมงเช้าพอดี คืนที่3 เอ้านั่นมันแฟนทอมเฟรดดี้นี่ เอ้ยไม่ใช่สินั่นมันแฟนทอมนูบี้ เว้ยขึ้นแต่รีบซ่อมแล้ว นั่นแหละ เอาตัวอะไรมา ใครมา โอ้ว้า ไปเลย รีบซ่อมแล้วโอเค ถูกโมงเช้าพอดี คืนสุดท้าย คืนที่4 มีกัน4 คืน อันนี้เป็นกะสุดท้ายของเรา โอ๊ย หนีกันเร็ว ไฟไหม้กันหมดแล้วฮะ อะไรบ้าง อย่าคิดนะว่าฉันจะตายง่ายๆ เดวิดยังไม่ตาย โปรดติดตามตอนต่อ